หนูทดลอง Little Explorers
สนับสนุนโดย Amarin Baby and Kids Fair 22-30 มีนาคมนี้ไบเทคบางนา
ช่วงเด็กพาเที่ยว วันนี้น้องชาบูพาเพื่อนๆมาที่ One Bangkok ที่ติดกับสถานีรถไฟฟ้า เพื่อนๆสามารถนั่งรถไฟฟ้ามาที่นี่ได้ด้วยนะคะ แล้วมีโซนของเด็กแต่ว่าไม่บอกนะคะ เป็นความลับเดี๋ยวบอกท้ายคลิปนะคะ
วันนี้น้องชาบูจะพาเพื่อนๆมาสำรวจ One Bangkok แลนด์มาร์คใหม่ใจกลางกรุงเทพที่ทันสมัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ
ที่นี่มีอะไรน่าสนุกอีกคะเนี่ย
มีแบบกระต่ายเทช็อกโกแลตอยู่ตรงนั้นค่ะ ลองหันมาดูค่ะ แล้วก็มีตึกใหญ่เต็มเลยสูงมากนั่นน่ะ มีร้านขายของด้วย แล้วก็มีน้ำพุสามารถให้เด็กๆไปเดินได้ด้วยโซน One Bangkok Park
น้ำพุที่นี่ช่วยสร้างความเย็นสบายและเพิ่มความสดชื่นให้กับพื้นที่โดยรอบด้วยค่ะ
ติดกับหญ้าที่ใหญ่ที่สุด ส่วนสีเขียวต้นไม้เยอะมากเลยค่ะ
One Bangkok ออกแบบให้มีพื้นที่สีเขียวกว่า 50% ของพื้นที่ทั้งหมดเพื่อให้คนเมืองได้ใกล้ชิดธรรมชาติค่ะ
โอ้โหที่มีฉันโดนล้อมด้วยต้นไม้อะ เดี๋ยวต่อไปเราจะเข้าไปในห้างนะคะ
โซนสารพัดไทยรวบรวมความเป็นไทยทั้งงานฝีมืออาหารและศิลปะร่วมสมัย
ดวงดีไม่ต้องรอ ดวงปังทุกอย่างก้าว ขายชักดีนะจ๊ะ แล้วมีโซนของเด็กแต่ว่าไม่บอกนะคะ เป็นความลับเดี๋ยวบอกท้ายคลิปนะคะ นี่คือโซน Little Gaia โซนสำหรับเด็กนะคะ ที่นี่เนี่ยมีทั้งระบายสี มีอ่านหนังสือเห็นยังมีสไลเดอร์ แล้วก็ปั้นบาวแล้วก็กิจกรรมต่างๆมากมายนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับที่ร้าน Little Gaia มาทำอะไรคะ
หนูมาปั้นดินเบาค่ะ
เชิญเข้าได้เลยครับ ถอดรองเท้าก่อน
ค่ะ
ไป ถ้าเกิดเวิร์กช็อปพร้อมแล้วเดี๋ยวมาเรียกนะครับ เล่นตรงไหนก่อนก็ได้
เย้
ในเวลาทำเวิร์กช็อปแล้วไปนิ่งๆเลย ตามมาครับ ไปเลย
เราจะไปทำดินเบากันนะคะ
ดินเบาเป็นดินปั้นที่นุ่มและเบาเหมาะสำหรับเด็กๆในการสร้างสรรค์ผลงานตามจินตนาการค่ะ
วันนี้เราจะมาปั้นดินเบากันซึ่งจะมาในคอนเซปต์ของแมลง ก่อนที่จะทำงานเราใส่ผ้าคลุมกันก่อน เราใส่ผ้ากันเปื้อนก่อนเลยลูก เริ่มต้นเต่าทองมันประกอบไปด้วย หัวกับตัว
ก็จุดๆแล้วก็แขนแล้วก็แล้วก็แล้วก็
หัวแล้วก็จุดๆถูกต้อง สัดส่วนของแมลงเต่าทอง หัวจะต้องเล็กกว่าตัว ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นสีแดงจะต้องใหญ่กว่าสีดำ
ทำเองได้เลยเหรอคะ
ได้เลยค่ะ ลุยเลยค่ะ
นี่เอานี้มาติดตรงนี้แล้วก็เอานี้มา ชิปเอาตามมาใส่อย่างนี้ สองข้าง
ตอนนี้ได้เต่าทองหนึ่งตัวแล้ว เย้
ยังไม่เสร็จเลยอ่ะ ยังไม่เสร็จเลยอ่ะ ทำขนตาให้น้อง
ทำขนตา
น้องมีแก้มด้วย
อุ้ยแก้มน่ารัก มีแก้มหัวสีชมพูด้วย
อุ๊ยเหมือนขนตา
เต่าทองเขินอย่างนี้หรอ การปั้นเนี่ยเป็นเรื่องของจินตนาการเด็กๆสามารถที่จะปั้นแล้วก็กลายเป็นแมลงของตัวเองได้จัดแล้วก็มาติดอยู่บนฝากระป๋อง พอเด็กๆได้กระป๋องกลับไป เด็กๆสามารถใช้ประโยชน์จากกระป๋องได้ เอาไปใส่ขนมหรือใส่อุปกรณ์อะไรไว้ที่บ้านได้ อาทิตย์หน้าถ้าใครอยากมาเรียนสนุกสนุกอย่างนี้อีกก็มาเจอป้าฮอนได้ที่นี่นะคะวันนี้ทุกคนบ๊ายบาย เย้
พี่แซมคะวันนี้สนุกมากเลยค่ะถ้าเพื่อนๆทางบ้านเนี่ยเขาเนี่ยอยากมาต้องทำยังไงบ้างคะ
ร้านเราครับอยู่ที่ One Bangkok เนาะเป็นตึกพาเรตนะครับอยู่ชั้น 4 นะครับร้านเราเปิดตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 2 ทุ่มเลยนะครับถ้าเพื่อนทางบ้านสนใจสามารถติดตาม Calendar Workshop ของเราได้นะครับในเพจ Facebook ของเรา Little Gaia นะครับหรือเป็น IG ก็มีเหมือนกัน ราคา 490 บาทนะครับผู้ปกครองเท่าไหร่2ท่าน แล้วก็น้องๆ 1 ท่านนะครับ
เวิร์กช็อปมีทุกวันไหมคะพี่เซฟ
อ๋อ ของเรามีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ช่วงนี้บ่าย2จะถึงบ่าย3ครึ่งนะครับ อุ๊ย เรามีของรางวัลให้ด้วยนะครับเพราะน้องชาบูเนี่ยเก่งมากวันนี้ ข้างในเนี้ยมันจะมีอันนี้เนาะ ออกมาเป็นอันนี้ได้เลย นี่หมุนได้ด้วย นี่ครับจริงๆแล้วมี 4 ชิ้นเนาะ1ชิ้นนะให้ชาบู แต่อีก 3 ชิ้นนะครับ เรามีให้ผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
วันนี้ชาบูและพี่แพรวเก็บภาพบรรยากาศและไฮไลท์งาน Amarin Baby and Kids Fair 2025 Summer Festival
เฮ้ยนี่มันโซน Little Explorer เข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
มีฐานผจญภัยมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Science of Plants and Insects Butterfly Gallery Summer Camping
พี่แซมมีรถด้วยคันใหญ่มากพี่แซม
รถยนต์โตโยต้ามากับธีมสุดน่ารัก แคมปิ้งและ playground ค่ะ ที่บอกเลยว่าครอบครัวสายเที่ยวต้องห้ามพลาด
เหมาะกับเอาไปแคมปิ้งเลยนะคะ
มาเริ่มกันที่ Toyota Innova Zenix ค่ะ รถ MPV หรู ดีไซน์พรีเมียม ขับสนุกประหยัดน้ำมันโดยเครื่องยนต์ไฮบริด เหมาะทั้งขับในเมืองแล้วก็เดินทางไกลเลย จุดเด่นก็คือ captain seat เบาะแถว 2 แบบเดี่ยว พร้อมเบาะรองน่องปรับไฟฟ้า
โหสบายมากเลยค่ะ
เบาะแถว 3 พับเรียบได้แบบ 50-50 เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้เต็มที่ใช้งานได้ยืดหยุ่นสุดๆ และนี่ก็คือ Panoramic Sunroof ขนาดใหญ่เห มองวิวเพลินๆ ระหว่างทาง เติมเต็มทุกช่วงเวลาของครอบครัวให้กลายเป็น The Amazing Memories ค่ะ
มองพระจันทร์ได้ดีเลยนะเนี่ยอันเนี้ย
และแน่นอนค่ะ Innova Zenix เขาก็ให้ความมั่นใจด้วย Toyota Safety Sense ครบทั้งความสบายและก็ความปลอดภัยเลย อีกคันก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะ กับ Toyota Veloz รถ 7 ที่นั่ง ดีไซน์สปอร์ต ขับง่าย คล่องตัวสุดๆ เหมาะกับครอบครัวยุคใหม่ที่มองหารถแบบ Smart Modern ค่ะ
ไปกันต่อ
เบาะพับได้หลากหลายจะออกแคมป์หรือว่าช้อปปิ้งก็ใส่ของได้เต็มที่เลย มีที่วางแก้วมากถึง 15 จุด และยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระเหลือเฟือ ภายในกว้าง พร้อมจอสัมผัสขนาด 9 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แถมยังมีที่ชาร์จไร้สายไม่ต้องกลัวแบตหมดระหว่างทางด้วยนะคะ ทั้ง Toyota Innova Zenix และ Veloz ตอบโจทย์ครอบครัวยุคใหม่จริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสายออกทริป หรือว่าจะมีไลฟ์สไตล์แบบไหนก็ได้หมดเลย
และถ้าบ้านไหนกำลังมองหารถครอบครัวอยู่ ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ
แล้วพบกันใหม่ในงาน Amarin Baby and Kids Fair ครั้งหน้านะคะ
หนูทดลอง Little Explorers
Amarin TV.